าหวังแต่ไชยชนะ เจ้าย่อมบ่มีวันชนะ
ประเด็นสำคัญทางจิตวิทยาประเด็นหนึ่งที่ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ การคิดถึงชัยชนะไม่ใช่คิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าการนึกถึงชัยชนะแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราบางครั้งเรามีสร้างแรงบันดาลใจ เรามีความฮึกเหิมอยู่ครับ แต่สิ่งที่เราต้องรู้ครับว่าเราต้องนึกถึงหรือคิดเมื่อไหร่นะฮะ หลักสำคัญคือถ้าคิดเรื่องเหล่านี้เรื่องชัยชนะก่อนการแข่งขันสักวันสองวันแล้วมาสร้างให้ใจฮึกเหิมอยากทำเนี่ยมันผมว่ามันเป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจครับ แต่ในช่วงของการก่อนการแข่งขันเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้อง reset กลับมาครับยังทักษะปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่นักกีฬาเนี่ย จะแข่งขันอยู่แล้วคิดเรื่องจะชนะชัยชนะใจมันล้นโซนครับ แทนที่มันจะอยู่ ultimate zone ที่บอกตัวไปปลายโซนตรงนั้นแหละครับ มันล้นออกนอกโซนเพราะอะไรคิดมากไปมันเป็น outlier ครับ กลัวก็ออกตกโซน คิดถึงชัยชนะมากเกินไป ก็ล้นโซนดังนั้นเมื่อจะแข่ง reset mindset เรา reset ความคิดชุดความคิดกรอบความคิด และมาที่ทักษะปัจจุบันและสำคัญที่สุดคือ การสร้างสติโดยการหายใจให้กลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเองก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานทุกอย่างที่ซ้อมไปได้อย่างเต็มศักยภาพ นั่นแหละครับ จึงบอกว่าชัยชนะคิดได้แต่คิดแล้วปล่อยไม่ได้ วางไม่ได้พังครับนะฮะดังนั้นคิดได้แต่ต้องคิดให้เป็นคิดให้ถูกช่วง คิดให้ถูกจังหวะ และปล่อยให้ถูกช่วง ถูกจังหวะ หลังจากนั้นเองนะครับ ไม่ว่าการแข่งขันจะใกล้เคียงจะจบ และเรามีคะแนนนำจะเป็นผู้ชนะก็ตามแต่แต่ก็ ต้องดึงกลับมาที่ทักษะครับ อยู่กับทักษะ เพราะว่าบางครั้ง golden time มันทำงานช่วงเวลาต่อเวลาบ้างใกล้จะจบบ้างช่วงนั้นนะครับ พอจิตใจเราเผลอเลอเราโดนเขาทำแล้วเราเอาคืนไม่ได้ครับ ดังนั้นต้องมี mindset เรื่องของ การอยู่ทักษะนะครับ แล้วมีสติอยู่ตลอดเวลาในการแข่งขันนั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกผู้คนในวันนี้ครับผมกับหนูสปอร์ตไซโคครับ สวัสดีครับ